สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับผมสวัสดียามเช้าครับผม
นะครับสำหรับผม นะครับก็มีเรื่อง แจ้งอีกเรื่องหนึ่งนะครับในเดือน
ก็วันนี้ ก็มาชม
นี้นะครับ ทางสมเด็จพระเทพ
ใส่บาตรกันนะยามเช้าครับผม
มาโรงเรียนนะครับท่าอากาศยานนะครับอยู่ วัดศรีถาวรพนานะครับไปถึง
ก็ อาจารย์ก็มา เดินมา
พัฒนานะครับบริเวณ
โอ้วันนี้นะครับผม
ทางขอบถนน
ก็มันจะมี
หรือว่าปรับเปลี่ยนสถานที่ นะครับห้องในเวลานะครับ ประมาณปลายเดือนนะครับก็ที่จะเสด็จมาโรงเรียน
6รูปนะฮะ
อากาศยานนะครับ
พระอาจารย์บุญมาพระอา
โรงเรียนของเพิ่นนะครับเพิ่นก็มาตรวจมาเยี่ยม
จารย์สมบัตินะฮะ
แต่ในการนี้ก็ขอแจ้งพี่น้องชาวบ้านของเรารับทราบด้วยนะครับว่า
6 รูปครับ ตาชาญก็มารอรับ
นี่นะครับอาจจะมีนะครับเจ้าฟ้ากับ
ของใส่บาตรนะฮะ
แผ่นดินนะครับลงมานะครับในเขตอำเภอ
สังฆลีนะฮะ
ดงหลวงนะครับเขตตำบลของเรา เพิ่นก็ลงมาเบิ่งนะครับ โรงเรียน
ก็ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ประกาศนะฮะเรื่อง
ตรวจโรงเรียนนะครับเพิ่นก็เดินทางมาจากจังหวัดนะครับ มุกดาหารสกลนคร
โควิดนะฮะ
มหาสารคาม นะครับสำหรับผมนะครับก็มีเรื่องที่จะแจ้งประชาสัมพันธ์
เรื่องทาง รัฐบาลประกาศโควิด
นอกจากว่าของเรา
2009 ครับผม
เพียงแค่นี้นะครับก็ขอสวัสดีครับ
เรียนยามเช้าก็ประมาณนี้นะครับผม มาบิด ตรงองค์ปู่มันนะครับผมเช้านี้ เช้าวันที่ 2 มิถุนา2564นะครับ ชมองค์ปู่ปาริจิตเหมือนเดิมนะครับผม ยามเช้า ผึ้งยังอยู่ไหมเนาะ อ๋อผึ้งยังก่อรังอยู่นะครับผม โอ้ย นะ จะซูมเห็นผึ้งนะฮะรังผึ้งนะครับผม รังผึ้งตรงนี้ ยังก่อรัง ยังกำลัง รังยังเล็กอยู่นะฮะ รังไม่ใช่รังผึ้งนะขออภัยนะเป็นรังแตนนะ ก็ผึ้ง ด้วยแตนด้วย ดูองค์ปู่นะครับตอนนี้นะ ยังสวยงามอยู่เหมือนเดิมนะครับผม สวยงามเหมือนเดิมนะครับ ให้ดู องค์ท่านนั้นชัดเจนนะฮะองค์ปู่ ปาริจิตนาคราชนะครับ
ให้ ไม่ให้มาแจ้งรายงานเพราะเป็นผู้ใหญ่เขาเป็นกลางอยู่แล้วนะทางผู้ใหญ่บ้าน ซึ่ง มันต้องกักตัวอันที่จริงมันต้องกักตัว แต่ถ้าเขาไม่กักตัวพ่อผู้ใหญ่ก็ไม่มีอำนาจอะไร ความจริงเพิ่นบ่อยากเฮ็ดหยัง อันนี้เรื่องทะเลาะกัน ก็ต้องปล่อยไป เพราะรอบที่แล้วก็เห็นนะครับว่า ยูทูบเบอร์ฝั่งโน้นมาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับ มาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับ จากพื้นที่สีแดงอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วมา แต่ก่อน ถามว่ากักตัวไหมเขาแม้จะไปแจ้งเขายังไม่ไปแจ้งเลยแล้วจะบอกให้กักตัวเหรอ นะครับ โอ้ยมันเป็นไปได้ยังไง แม้จะแจ้งเขายังไม่แจ้งเลยนะครับ ในเมื่อเขาไม่แจ้งเราทำอะไรเขาอ่ะ คือวิ่งไปบอกวิ่งหนึ่งไปว่าไปหา
ดูภูเขาด้านหลังนะครับผมนี่
เพราะฉะนั้นแล้ว ตามนั้นแหละ ผมก็ไม่รู้จะยังไง ให้เขาไปเขาไม่ได้ปฏิบัติตามหรอก
ก็ยามเช้าอากาศก็เย็นสบายนะครับผมตอนนี้นะครับ ก็จะเย็นสบาย สดชื่นนะครับผม วันนี้ก็มี พระบิณฑบาต6รูปนะ6รูป นะมาถึงหน้าบ้านลุงป้านะครับ
เรียกกันได้นะครับต้องการพันไม้นะครับตัดไม้กล้าไม้นะครับเรียกซื้อเรียกหากันเป็นอยู่นะครับ
วันนี้น่าจะมีลำนะตอนเช้านะจะมีลำนะฮะ มีลำตอนเช้านะครับ
หน้าบ้านนะครับด้านหน้าด้านใน สนใจพันไม้ไว้ปลูก โบกมือดักกวักมือเรียกกันนะครับ ต้องการพันธุ์ชมพู่ก็มีนะครับพันมังคุดพันละมุดพันลำไย พันมะไฟหวานพันมะกรูดพันมะนาวพันมะพร้าวน้ำหอม
ดูนกใกล้ๆเต็มๆนะฮะ
ร้อนพันขนุนนะครับ ต้องการพันมะม่วงมันก็มีนะครับมะม่วงเขียวเสวยมะม่วงฟ้าลั่นมันหนองแตน มะม่วงทองดำมะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงลิ้นงูเห่ามันเดือนเก้าแม่ลูกดกก็มีนะครับ ต้องการพันมะม่วงเขียวใหญ่ก็มีนะครับมะม่วงงามเมืองย่านะครับ วันนี้เรามาจำหน่ายขายกันถึงบ้านส่งกันถึงเรือนนะครับต้องการพันไม้ก็ไม้ ต้องการพันมังคุดก็ดีนะครับพันละมุดพันลำไยพันมะไฟหวานพันมะกรูดมะนาวนะครับพันมะพร้าวน้ำหอม
คลิปนี้ก็ขอลงเพียงแค่นี้นะครับคลิปนี้ขอลงเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยว ติดตามคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปของช่อง Vios Channel ครับ Vios Channel เช้านี้นะฮะเช้าวันที่2 มิถุนายน 64
ปลูกตามหน้าบ้านหลังบ้านก็ดี
ก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามฮะกดกระดิ่งนะฮะกดแชร์ได้นะครับคลิปนี้ เอาดูใกล้ๆนะฮะของหลวงปู่ฮะ ผึ้งทำรังนะครับสวัสดีครับ